รับพรรับพรรับพร <coughs> ยะถาวาริวหาปุรา ปริปูเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโค นินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนยัตตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวัต อายุวันโนสุขังภะลัง สัพพพุทธานุภาเวนะ <coughs> สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง ตินังรัตนานังอานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะ ปิตกัตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวา สัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุ อายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกา ยะสวัฏกาภลวัฏกาวันนวัฏกา สุขวัฏกาโหนตุสัพพทา ทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตจะสา ชยสิทธิทะนังลาภังโสติภากยัง สุขังพลังสิริอายุจวันโนจะ โหคังวุธิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังอาราขันตุสาพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภาวันตุเต เออที่นี่เสร็จแล้วจะกลับก็กลับก็ได้ละที่นี่ ให้พรเรียบร้อยแล้ว